และเจ้าจะทำแท่นบูชาสำหรับเผาเครื่องหอมให้ทำด้วยไม้กระถินเทศ ยาวหนึ่งศอกและกว้างหนึ่งศอกเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสูงสองศอกเชิงงอนของมันเป็นชิ้นเดียวกัน และเจ้าจะหุ้มด้านบนและด้านข้างโดยรอบและเชิงงอนของมันด้วยทองคำบริสุทธิ์และเจ้าจะทำกรอบทองคำโดยรอบสำหรับมัน และทำห่วงทองคำสองห่วงสำหรับมันใต้กรอบที่ด้านข้างทั้งสองทำที่ด้านข้างทั้งสองและจะเป็นที่ใส่คานหามเพื่อยกมัน และเจ้าจะทำคานหามด้วยไม้กระถินเทศและหุ้มด้วยทองคำ และเจ้าจะวางมันไว้หน้าม่านที่อยู่หน้าหีบพระโอวาทหน้าที่คลุมแห่งการลบมลทินที่อยู่เหนือพระโอวาทที่ซึ่งเราจะพบกับเจ้า และเฮรอนจะเผาเครื่องหอมหวานบนมันทุกเช้าเมื่อเขาดูแลตะเกียงต่างๆเขาจะเผาเครื่องหอมบนมัน และเมื่อเฮรอนจุดตะเกียงในเวลาเย็นเขาจะเผาเครื่องหอมบนมันเครื่องหอมอย่างต่อเนื่องต่อพระพักตร์ยะโฮวาตลอดชั่วอายุของพวกเจ้า อย่านำเครื่องหอมแปลกปลอมมาถวายบนมันหรือเครื่องเผาบูชาหรือเครื่องบูชาธัญพืชและอย่าเทเครื่องดื่มบูชาบนมัน และเฮรอนจะทำการลบมลทินที่เชิงงอนของมันปีละครั้งด้วยเลือดของเครื่องบูชาไถ่บาปแห่งการลบมลทินปีละครั้งเขาจะทำการลบมลทินบนมันตลอดชั่วอายุของพวกเจ้ามันบริสุทธิ์ที่สุดแด่ยอวอ และยอวอตรัสกับโมเสส เมื่อเจ้านับจำนวนบุตรทั้งหลายของ Y I S R A E L เพื่อลงทะเบียนพวกเขาแต่ละคนจะต้องให้การลบมลทินสำหรับชีวิตของเขาแด่ยอวอเมื่อเจ้าลงทะเบียนพวกเขาเพื่อจะไม่มีภัยพิบัติในหมู่พวกเขาเมื่อเจ้าลงทะเบียนพวกเขา ทุกคนในหมู่ผู้ที่ลงทะเบียนจะต้องให้สิ่งนี้เชเคลครึ่งตามเชเคลของสถานบริสุทธิ์ ยี่สิบ จีเรสเป็นหนึ่งเชเคลเชเคลครึ่งเป็นเครื่องถวายแด่ยอวอ ทุกคนที่ผ่านไปเพื่อลงทะเบียนตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปให้เครื่องถวายแด่ยอวอ คนมั่งมีอย่าให้มากกว่าและคนจนอย่าให้น้อยกว่าเชเคลครึ่งเมื่อพวกเจ้าให้เครื่องถวายแด่ยอวอเพื่อทำการลบมลทินสำหรับตัวพวกเจ้าเอง และเจ้าจะเอาเงินสำหรับการลบมลทินจากบุตรทั้งหลายของ Y I S R A E L และมอบให้สำหรับการปรนนิบัติพลับพลาแห่งการประชุมและจะเป็นที่ระลึกสำหรับบุตรทั้งหลายของ Y I S R A E L ต่อพระพักตร์ยอวอเพื่อทำการลบมลทินสำหรับตัวพวกเจ้าเอง และยอวอตรัสกับโมเสส และเจ้าจงทำอ่างทองสำริดพร้อมกับขาตั้งที่ทำด้วยทองสำริดเช่นกันสำหรับการล้าง และเจ้าจงวางไว้ระหว่างเต็นท์แห่งการประชุมกับแท่นบูชาและจงใส่น้ำไว้ในนั้น และอาโรนกับบุตรชายทั้งหลายของเขาจงล้างมือและเท้าของพวกเขาจากอ่างนั้น เมื่อพวกเขาเข้าไปในเต็นท์แห่งการประชุมหรือเมื่อพวกเขาเข้าใกล้แท่นบูชาเพื่อปรนนิบัติเพื่อเผาเครื่องบูชาด้วยไฟถวายยะโฮวาพวกเขาจงล้างด้วยน้ำเกรงว่าพวกเขาจะตาย และพวกเขาจงล้างมือและเท้าของพวกเขาเกรงว่าจะตายและนี่จะเป็นกฎหมายนิรันดร์สำหรับพวกเขาสำหรับเขาและเชื้อสายของเขาตลอดชั่วอายุของพวกเขา และยะโฮวาตรัสกับโมเสส และจงเอาเครื่องเทศชั้นดีมาสำหรับเจ้าน้ำมันมดยอบห้าร้อยเชเกล และครึ่งหนึ่งของจำนวนนั้นคือสองร้อยห้าสิบของอบเชยหอมและสองร้อยห้าสิบของอ้อหอม และห้าร้อยของแคชตามเชเกลของสถานที่บริสุทธิ์และน้ำมันมะกอกหนึ่งหิน และเจ้าจงทำจากสิ่งเหล่านี้เป็นน้ำมันเจิมบริสุทธิ์เป็นส่วนผสมที่ผสมแล้วงานของช่างทำน้ำหอมนี่คือน้ำมันเจิมบริสุทธิ์ และด้วยน้ำมันนั้นเจ้าจงเจิมเต็นท์แห่งการประชุมและหีบแห่งพยาน และโต๊ะกับเครื่องใช้ทั้งหมดของมันและเชิงเทียนกับเครื่องใช้ของมันและแท่นบูชาสำหรับเครื่องหอม และแท่นบูชาเครื่องเผาบูชากับเครื่องใช้ทั้งหมดของมันและอ่างกับขาตั้งของมัน และเจ้าจงแยกตั้งพวกมันไว้และพวกมันจะบริสุทธิ์ที่สุดสิ่งใดที่แตะต้องพวกมันจะต้องบริสุทธิ์ และเจ้าจงเจิมอาโรนและบุตรชายทั้งหลายของเขาและแยกตั้งพวกเขาไว้เพื่อปรนนิบัติเป็นปุโรหิตแก่เรา และจงพูดกับลูกหลานของ วาย ไอ เอส อาร์ เอ อี แอล ว่านี่คือน้ำมันเจิมบริสุทธิ์สำหรับเราตลอดชั่วอายุของพวกเจ้า มันจะต้องไม่ถูกเทลงบนเนื้อหนังของมนุษย์และอย่าทำอย่างอื่นเหมือนมันตามส่วนผสมของมันมันบริสุทธิ์มันบริสุทธิ์สำหรับพวกเจ้า ใครก็ตามที่ผสมสิ่งใดเหมือนมันหรือใครก็ตามที่เอามันไปใส่คนแปลกหน้าจะต้องถูกตัดออกจากชนชาติของเขา และยะโฮวาตรัสกับโมเสว่าจงเอาเครื่องเทศหวานยางหอมและอบเชยและแกแบนม และกำยานใสกับเครื่องเทศหวานเหล่านี้ทั้งหมด ในปริมาณเท่ากัน แล้วเจ้าจงทำจากสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องหอมเป็นส่วนผสมงานของช่างทำน้ำหอมเค็มสะอาดบริสุทธิ์ และเจ้าจงตำบางส่วนของมันให้ละเอียดมากและวางบางส่วนของมันไว้หน้าพยานในเต็นท์แห่งการประชุมที่ซึ่งเราพบกับเจ้ามันบริสุทธิ์ที่สุดสำหรับเจ้า และเครื่องหอมที่เจ้าทำนั้นอย่าทำสำหรับตัวเจ้าเองตามส่วนผสมของมัน มันบริสุทธิ์สำหรับเจ้าเพื่อยะโฮวา ผู้ใดทำเหมือนกันเพื่อดมกลิ่นผู้นั้นจะถูกตัดออกจากชนชาติของตน